อบมากเลยนะครับ ครับเด็กๆเขาฝึกฝนนะครับพ่อแม่ก็ส่งเสริมนะครับนี่คือสิ่งดีที่อยากนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเมืองไทยนะครับที่ให้โอกาสนะฮะในการนำเสนอเรื่องราวนะฮะและวัฒนธรรม
ไปของเรานะคะเดี๋ยวขอทักทายท่านที่รับชมผ่านทางแฟนเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยถ้าเกิดอยากจะชมกิจกรรมแบบ real time หน้าเวทีอย่างนี้เรียนเชิญนะคะมากับงานนะคะ บี ซี เค Expo สองพันยี่สิบสี่
โอ้โฮเด็กๆเก่งจังเลยครับ
นะคะ ที่ มาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะสถานี สถาบันเอกชนการละครนะคะโอ้ยเก่งกันมากๆเลยห้าขวบนะคะเด็กสุดที่แสดงโขนให้เราได้ชมเนี่ยเดี๋ยวเชิญน้องๆไปโชว์หน้าตาหน่อยซิเมื่อกี้เราใส่หัวโขนกันไปทุกคนไม่เห็นหน้าน้องๆเดี๋ยวตอนนี้นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการสถาบันด้วยนะคะเชิญค่ะ นะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะนักแสดงตัวน้อยๆแล้วก็กำกับการแสดงโดยศิลปินร่วมสมัยคุณครูพุทธิชัยโชติประดิษฐ์นะคะ เรียนเชิญนะคะท่านผอ.นะคะกิติพลนะคะกลัดพันธ์นะคะ ผู้อำนวยการส่วน ยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์นะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครนะคะขึ้นไปมอบของที่ระลึกนะคะให้กับอาจารย์ค่ะ น้องๆน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวมอบให้น้องๆทุกคนเลยค่ะท่านผอ.
นี้นะคะการแสดงโขนนะคะ องค์ประกอบของการแสดงโขนเนี่ยนอกจากนักแสดงแล้วนะคะ หัวโขนก็ดี หรือจะเป็นเครื่องแต่งกายก็ดีคืองาน handmade ทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะได้ มีส่วนนะคะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะคะของไทยนะคะ ตั้งแต่นักแสดงจนถึงเครื่องแต่งกายแล้วถึงหัวโขนด้วยนะคะ น้องๆเก่งมากๆ โอ้ยขอบคุณมากๆเลย เด็กๆขาผู้แสดงโขนฟังพี่แอมนิดนึง หนูเห็นบูธไมโลไหมลูก พี่ๆเขาบอกว่าปลื้มใจในการแสดงโขน น้องๆไปรับคนละแก้วเลยนะ อ่า ไปดื่มไมโลเย็นๆคนละแก้วเลย ด้านนี้นะคะบูธไมโลนี่ นี่สปอนเซอร์อยู่นี่ <laughs> มาค่ะท่านโฆษกขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย อ่าสปอนเซอร์ไมโลให้น้องๆนะคะ เออนะคะจากสถานสถานสถาบันเอกชนการละครนะคะ เด็กๆเนี่ย ไปรับไมโลให้ชื่นใจเลยนะคะ หลังจากที่ ทนใส่ชุดรัดๆนะ ฉี่ก็ลำบากนะ กินแน่นก็ไม่ได้ อุ้ยของใครหล่นลูกของใครหล่น อ่าไปเลยไปรับไมโลเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปของเรานะคะ เดี๋ยวขอทักทายท่านที่รับชมผ่านทางแฟนเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วย ถ้าเกิดอยากจะชมกิจกรรมแบบ real time หน้าเวทีอย่างนี้เรียนเชิญนะคะการจัดงานนะคะ บี ที เค Expo สองพันยี่สิบสี่นะคะ
โอ้โหเด็กๆเก่งอยู่เลยครับ
ที่ มาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ สถานีขึ้นมาเลย
ใช่ครับพี่
แล้วก็ตรงมาด้านหลังนะคะบริเวณสวนเบญจกิติก็จะมีโซนของการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะกับทั้งห้าหัวข้อในกับ
ครับพี่ เริ่มฮะ อ๋อดีใจแทนพ่อแม่เลยน่ารักครับเขาเก่งครับเก่ง
นิทรรศการของเราในครั้งนี้นะคะ
โอ้ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
อ๋
โซนของ
อ
เมืองเดินทางนะคะ เมืองปลอดภัยนะคะเมืองสร้างสรรค์เมืองเศรษฐกิจแล้วก็เมืองยั่งยืนนะคะ
ถ้าพี่ไม่ให้ข่าวผมก็ไม่ไม่รู้เลย นี่เลย เก่ง
จากการจัดงานในครั้งนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็นได้มารับทราบข้อมูลว่าวันนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครกับการดูแลนะคะทั้งห้าเรื่องราวห้าเมืองเนี่ย
นี่เลยครับเด็กๆครับลูกอ่า ภูมิใจแทนประเทศไทยนะฮะ
นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆให้ท่านได้มาร่วมกิจกรรม
เด็กๆเก่งมากเลยนะครับ ตัวแค่นี้เองครับห้าขวบนะครับพ่อแม่คงดีใจมากภาคภูมิใจมากนะครับในการ
เยอะมากๆเลยซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมต่อไป นะคะจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้านะคะขอพักเวทีเคลียร์กิจกรรมการแสดงต่อไปสักครู่นะคะเดี๋ยวการแสดงในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีการแสดงนะคะเป็นการแสดงดนตรีนะคะวงดนตรีลูกทุ่งนะคะจากโรงเรียนนาหลวงนะคะเดี๋ยวติดตามกันได้นะคะว่าจะบันเทิงแค่ไหนแต่ว่าช่วงนี้เราขอพักเวทีสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปค่ะ
สืบสานวัฒนธรรมไทยนะฮะ อ๋อ คนนี้ คนนี้เก่งมากเลยยิ้มยิ้มทั้งยิ้มทั้งทั้งเรื่องเลยเก่งมากเลยคนนี้ยิ้มตลอดเลยเฮ้ย ดีใจแทนพ่อแม่เหลือเกินลูกเก่งมาก คืออยากจะบอกกันเลยว่านะครับท่านผู้ชมครับนะฮะนี่คือประเทศไทยนะครับปลูกฝังตั้งแต่เยาว์วัยนะครับนี่คือ ความมีระเบียบและความ อ่าฝึกฝนนะครับ
มามาตรงกลางมาตรงกลางเออโอเค
นี่แหละครับวัฒนธรรมไทยจะไม่เลือนหายนะครับ มีแต่คนที่ เก่งๆนะครับ ดูจาก ท่าทางแล้วเหมือน ตั้งใจมากนะครับ
หนึ่งสองสามมองกล้องกลางได้เลย
ก็จบลงไปนะครับถือว่าเป็น ความโชคดีและเป็นความ อ่า ถือว่าเป็นบุญของบ่าวโบ้นะฮะที่ได้มาเห็นวัฒนธรรมของเมืองไทยนะครับตั้งแต่เยาว์วัยนะครับเด็กๆเขาฝึกฝนนะครับพ่อแม่ก็ส่งเสริมนะครับนี่คือสิ่งดีที่อยากนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเมืองไทยนะครับที่ให้โอกาสนะฮะในการนำเสนอเรื่องราวนะฮะและวัฒนธรรม สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวโบ้เองก็ถือว่าขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับนำเสนอเรื่องราวของ การแสดงโขนนะฮะโขนเด็กนะขอบพระคุณนะครับพี่ใจดีนะที่ให้ข้อมูลและเรื่องราวนะการแสดงวันนี้นะครับถ้าไม่มีพี่ทางเพจ Facebook ทักมาก็คงไม่ได้มีโอกาสได้มาเห็นนะฮะแล้วก็ สัมผัสกับบรรยากาศที่ อบอุ่นและประทับใจขนาดนี้ครับ ฝรั่งเขาชอบมากเลยนะครับ